สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ พบกันอีกวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ใส่เสื้อสีแจ่มใสนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอยู่บรรยากาศที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ เพราะสินค้ายังมาเยอะเนาะวรดาก็จะมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทุกชิ้นทุกอันสวยๆงามเลยนะคะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ หากท่านต้องการสินค้าอะไรให้โทรหาวรดาได้จากเบอร์โทร 0985142596 นะคะ หรือท่านมีไลน์อยู่แล้วก็ทักทายไลน์ขึ้นมานะคะ เรามีสินค้าดีๆนำมาเสนอให้ท่านนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะวรดาได้สินค้ามาสวยงามมากนะคะเพราะแม่กีทอเริ่มเสร็จจากงานแล้ว สวยๆนะคะ คลิปที่ผ่านมาวรดามีผ้าดักแด้นะคะ สวยงามเป็นลายหลองนะคะ เป็นลายหลองเส้นใหญ่สวยแบบนี้เลยนะคะ แต่คลิปนี้จะเป็นผ้าคามนะคะ ผ้าคามมีเชิงมีตีนคามของสกลนครโดยตรงทั้งทางพุ่งทางยืนเนาะ วันนี้วรดาจะมา สตาร์ทเลยนะคะ สวยงามๆที่สุดเลยนะคะ วันนี้ให้พ่อแม่พี่น้อง คามแท้ของสกลนครนะคะ ทั้งทางพุ่งทางยืน มีสีมีเชิงนะคะ มีเท่านี้มีเพียง3ผืนนะคะ วันนี้จากผืนละ 1,100 วรดามาขายให้พิเศษเลยนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เพียงผืนละ800 บาทนะคะ วันนี้นี่ค่ะ ดูผ้าคามของสกลนครมีเชิงนะคะ มีเท่านี้ไม่มีอีกนะคะ เพราะสินค้ามีจำนวนจำกัดเนาะอีกอย่างช่วงนี้เป็นงาน ลงเมืองทองเนาะสินค้าไปทางเมืองทองก็เยอะนะคะ แต่ลงเมืองทองไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าราคาเหมือนเราขายเนาะแต่เราขายในราคาพิเศษนะคะผืนละ800 บาทนะคะ เป็นคามสีตะกอนะคะ สวยงามนะคะ งามมากมีแค่3ผืนในคลิปนี้นะคะวรดายกให้ท่านเลยนะคะ พิเศษให้เลย number 1นะคะ800 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยเนาะเพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน เมื่อก่อนวรดาเคยได้มาขายเรื่อยๆนะคะ แต่ช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่าแม่กี่ทอก็ไปทำงานหลายอย่างเนาะบางคนก็ไปทอตัวอื่น บางคนก็เห็นไหมคะเป็นเชิงสวยงามมากนะคะ งามจริงๆนะคะ เอาไปตัดเป็นเสื้ออะไรนะคะ เป็นเสื้อก็ได้ตัดเป็นผ้าซิ่นยิ่งสวยแต่เหมาะคือตัดผ้าซิ่นเนาะเพราะว่าของเขาคือผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่น1 คูณ 2 เมตรนะคะ1ผืนนะคะ สวยงามผืนละ800เท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่3ผืนในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ผืนที่2มาอีกแล้วนะคะ อันนี้นะคะเห็นไหมคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นหมี่หลองเหมือนกันนะคะหมี่หลองสี่ตะกอสวยงามมากนะคะ ดูเชิงดูลายงามจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดานานนานเกือบเป็น 5-6 เดือนแล้วนะคะ ไม่ได้ผ้ารุ่นนี้นะคะพ่อแม่กี่ทอกลุ่มนี้ก็อีกคนละกลุ่มนะคะ เพราะสินค้าของเราแต่ละกลุ่มแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนาะเราก็ขอยกให้ท่าน number 2เพียงผืนละ800 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะวรดาขายไม่สูงมากอยู่พออยู่ได้นะคะ เอาที่พออยู่ได้เห็นไหมคะสวยงามนะคะ หน้ากว้างมากเลยนะคะเนี่ยกว้าง2 เมตรกว่าจริงๆนะคะดูลายดูเชิงนี่สวยงามนะคะอันนี้เพียงผืนละ800 บาทนะคะในคลิปนี้มีเพียง3ผืนเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยหากพ่อแม่พี่น้องอยากได้สินค้าตรงหน้าปกแท้แน่นอนจากวรดาผ้าคามนะคะตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกผืนนะคะผืนละ800 บาทนะคะผ้าสี่ตะกอผ้าคามของสกลนครโดยตรงนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่3ในคลิปนี้เนาะผืนที่3ในคลิปนี้ เราก็จะมีเหมือนกันนะคะอันนี้เห็นไหมคะ ลายครึ่งท่อน5ส่วนนะคะสวย อันนี้เป็นลายกระต่ายนะคะปกติแล้วลายกระต่ายลายพิเศษนี้จะขายผืนละ 1,000 ไม่ลดนะคะแต่เราจะมาโปรให้พ่อแม่พี่น้องช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะเราจัดโปรให้พิเศษเลยเนาะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านสุดๆนะคะ number 3เนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีตรงหน้าปกนะคะคุณแม่ๆท่านใดต้องการทักทายกันเข้ามาเลยเนาะในคลิปนี้ผ้าเชิงแดงมีแค่3ผืนเท่านั้นมีแค่3ผืนแล้วก็จัดโปรให้ท่านผืนละ800 บาทเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบทักทายกันเข้ามานะคะเพราะวรดาลงคลิปเลยนะคะกว้างนะคะ2 เมตรกว่าเลยนะคะเนี่ยปกติแล้วผ้ากำหนด2 เมตรแต่ว่าไม่กี่ทอท่านบางทีท่านเหลือความยาวเยอะนะคะทางยืนท่านก็จะทอไปเลยเพื่อแถมนะคะท่านจะไม่ตัดทิ้งเสียดายนะคะเสียดายนะคะเผื่อจะได้แต่ละอย่างนะคะเพราะทุกชิ้นทุกอันทุกอย่างนี้คือ handmade นะคะมือทอไม่ได้เป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์เนาะมือทอล้วนๆนะคะล้วนๆสวยจริงๆนะคะสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ แล้ววรดาก็จะมีอีกนะคะคือตัวนี้เป็นหมี่หลองเหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่มีเชิงสี่ตะกอนะคะหลองบักไม้นะคะท่านดูดีๆนะคะงามเนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นสวยมากปกติก็ขายผืนละ900แต่วันนี้วรดาก็ขอจัดโปร750 บาทเนาะมาใหม่ๆยังไม่โพ้งเลยนะคะสินค้าทุกผืนนี้มาใหม่หมดนะคะ อันนี้คือ number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 4เนาะสินค้าของเราโอเค number 4วันนี้เราขอจัดโปรให้ท่านในราคาพิเศษเลยนะคะ number 4 750 บาทเท่านั้นวันนี้เราจัดโปรวันนี้เราจัดสรรให้ท่านในราคาพิเศษนะคะ number 4สวยค่ะสวยงามท่านดูลายนะคะดูลายดูเชิงนะคะสินค้าของวรดาทุกผืนทุกอันทุกผืนทุกอันของเราตรงหน้าปกท่านดูดีๆนะคะกว้างยาวมากเลยนะคะเห็นไหมคะกว้างยาวจริงๆ2 เมตรกว่านะคะ2 เมตรกว่าวรดาจะไม่ตัดออกนะคะวรดาจะแถมให้พ่อแม่พี่น้องไปเลยยาวนะคะยาวรับรองเลยนะคะ สินค้าผ้าแต่ละผืน2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ ยาวยาวแล้วก็งามมากนะคะตัด สวยค่ะตัดสวยจริงๆนะคะนี่เราจัดโปรให้เพียง750เท่านั้นนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ต่อมาเป็น1 2 3 4 5แล้วนะคะ1 2 3 4ต่อมาเป็น number 5อันนี้เป็นลายนางเอกนะคะเป็นลายรำตัวของพ่อพญานาคนะคะท่านดูดีๆนะคะเนื้อละเอียดงามนะคะสามสไลด์ทีโทนเรียกว่าลายนางเอกนะคะลายขอข้อเกี่ยวตัวพ่อพญานาคนะคะตามลำตัวของท่านเลยนะคะผืนอย่างนี้ปกติขายผืนละ 1,000 แต่วันนี้เราก็ยังมาอยากจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยเพียงผืนละ750เนาะหากท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะ ขอยกให้ท่านเป็น number 5ใช่ไหมคะตัวนี้ number 5 1 2 3 4 5ค่ะถูกต้องค่ะ number 5นะคะมีผืนเดียวนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดต้องการสวยเข้ามาเลยนะคะสินค้ามีกิ่งความขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเพียง750 บาทเท่านั้นนะคะ ลายขอคอตัวพ่อพญานาคเลยค่ะสวยแล้วยิ่งเป็นน้ำทะเลนะคะตัวนี้สีน้ำทะเลสวยงามมากปกติแล้วลายนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามีออเดอร์เยอะแต่คุณแม่กี่ทอก็แบ่งปันเราอยากมานะคะอยากมาแบ่งปันกันหลายๆทางเนาะหากท่านต้องการก็สั่งไว้ได้นะคะสั่งไว้ได้นะคะเราก็ มีออเดอร์อยู่นะคะ ผ่านไปแล้ว1 2 3 4 5นะคะ1 2 3 4 5ตัวต่อมาเป็น number 6เนาะ number 6คือตัวนี้นะคะรอบที่แล้ววรดาเคยได้มานะคะแต่เราก็ขายไปเรื่อยๆวันนี้เราก็มาจัดโปรให้ท่าน นะคะ750นะคะเหมือนกัน750ลายนี้เป็นผ้าสีตะกอนะคะผ้าสีตะกอเนื้อนิ่มสีเข้มนะคะเรียกว่าคามเข้มเนาะวรดาก็จัดโปรให้ number 6เนาะเดี๋ยวหาเบอร์ก่อน อันนี้ number 6เนาะค่ะ number 6เนาะ750เช่นกันจากผืนละ900เราขายเพียง750พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมานะคะทักทายถ้าท่านไม่รับวรดาก็จะไปตัดเป็นผ้าซิ่นมาขายสวยงามมากนะคะจัดโปรให้เลย750นะคะสวยทุกผืนทุกลายนะคะ มาอีกนะคะ number 6ไปแล้ว number 7นะคะอันนี้ลายคนละอย่างนะคะแต่ท่านดูดีๆนะคะมีช่อมีฉัตรมีเชิงนะคะ750เช่นกันสวยค่ะอันนี้คือ number 7เนาะ number 7ของเราก็สวยมีเสน่ห์ของเขานะคะผ้าแต่ละผืนเนื้อนิ่มผ้าแต่ละผืนเนื้อละเอียดอ่อนนะคะผ้าทุกผืนงามมากนะคะเรามาจัดโปรให้ท่านราคาพิเศษเลยนะคะพิเศษผืนละ750 บาทนะคะ ต่อมาอีกนะคะผืนนี้เป็นลายเดียวกันไหมคะกับที่ยกไปเนาะ คนละเชิงนะคะคนละเชิงเนาะนี่ค่ะคนละเชิงคนละลายนะคะนี่ค่ะคนละเชิงคนละลายเนาะเราก็จัดให้ท่านเหมือนกันนะคะผืนละ750อันนี้ number 8เนาะ number 8 750นะคะเดี๋ยวเราจะมีผ้าชุดมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะผ้าชุดสวยๆมีอยู่2ชุดเท่านั้นนะคะกว้าง1เมตรยาว4เมตรนะคะเดี๋ยววรดาจะยกต่อเลยนะคะเป็นผ้าชุดเนาะ ผ้าชุดนี้นะคะของเราเป็นงานหายากนะคะ เป็นสีเทานะคะงานหายากวันนี้ได้มา1ชุดเท่านั้นนี่ค่ะ งานละเอียดนิ่มนะคะจากชุดละ 1,800 นะคะเราขายโปรราคาเดิมนะคะ ราคาเดิมให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ราคาเดิมให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะจัดสรรไปเลย 1,300 บาทนะคะจัดโปรราคาเดิม 1,300 บาทอันนี้ยกให้พ่อแม่พี่น้องเป็น number 9นะคะ number 9นะคะจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ 1,300 บาทจัดโปรราคาเดิมปกติตัวนี้ขาย 1,800 เนาะเป็นผ้าคามสีตะกอเนาะผ้าคามสีตะกอลายลูกแก้วสีเทาสวยงามมากนะคะเราขอจัดโปรให้ท่านเพียง 1,300 บาทวรดาไม่ได้เอากำไรเยอะเอาแต่พออยู่ได้นะคะ ผ้ามาใหม่ยังไม่ได้โพงเลยนะคะเดี๋ยววรดาจะจัดการโพงให้นะคะเมื่อท่านต้องการนะคะเราจะจัดการโพงให้อันนี้เป็นผ้าชุดเนาะลาย2เมตรสี2เมตรนะคะ ลาย2เมตรสี2เมตรแบบนี้นะคะเรียกว่าลาย2สี2เนาะ ขอให้ท่านแคปขอให้ท่านแอดมานะคะเพราะสินค้าของเรามีกิ้งพร้อมขายนะคะ ต่อมาเราก็มีอีกนะคะลายสะเก็ดคำเล็กอันนี้หายากมากนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะ จะความยาวอยู่4เมตรกว่านะคะความกว้าง1เมตรอันนี้คือเรียกลายสะเก็ดคำเล็ก มี ฟิล์ม25ดูดีๆนะคะดูเชิงนะคะดูลายสวยจริงๆอันนี้สะเก็ดคำเล็กนะคะเราก็จัดโปรให้ 1,300 ปกติสะเก็ดคำเล็กต้องขาย 1,800 อย่างลดก็100แต่เราขายจัดโปรช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ 1,300 บาทเท่านั้นนะคะ number 10เพราะสินค้าเราทุกผืนทุกอันเราจัดโปรให้ท่านเลยเนาะจัดโปรสุดๆให้เลยนะคะสินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันจัดโปรให้เพียง 1,300 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจทักเข้ามาเนาะสินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ เราไม่มีอะไร ยุ่งยากนะคะเรามีเพียงชัดเจนคือโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะแล้วก็ดูสินค้าตรงปกตรงกันแล้วเราก็จะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะผ้านิ่มมากเลยนะคะนิ่มยุ่ยเลยนะคะนิ่มนะคะผ้าลายสะเก็ดคำเล็กสวยค่ะ 1,300 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการสินค้าของเราท่านต้องการอะไรทักทายกันเข้ามานะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันเนาะเพราะสินค้าของเราเนี่ยขายตรงหน้าปกเน้นความซื่อสัตย์และความตรงเป๊ะนะคะตรงหน้าปกนะคะสินค้าโอเคในวันนี้หากท่านต้องการสินค้าอะไรท่านก็ทักทายเข้ามาเนาะมีเบอร์โทรไว้ให้ 0985142596 จากวรดาผ้าคามนะคะที่จังหวัดสกลนครนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาค่ะ